ซวย ตอนนี้เวลา ตี 3:18 ไอ้เหี้ย กูโดนแฮ็คช่อง ตายบ่กู ตอนนี้โทรหาได้แค่พี่มิกครับ ช่องพี่มิก ตอนนี้คอมเครื่องนั้นนะครับ ต้นเหตุปัญหาคือ ตอนนี้ยังบ่ฮู้ครับ แก้ยังบ่ทันได้อยู่ ผมเฮ็ดจั่งใดคือสิไห้นี่ตอนนี้ครับ เฮ็ดโตบ่ถูกเลยหยิบโทรศัพท์มาอัด ผมบ่ฮู้ผมเฮ็ดจั่งใดต่อแล้วนี่ ตอนนี้ต้องรอพี่หนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกคนที่มีประสบการณ์ ทุกคนที่เคยโดนหมดแล้วนะครับ น้องมอสก็โดน พี่มิกก็โดน พี่หนึ่งก็โดนนะครับ ช่องที่เป็นพวกเครือพวกผม โอ้ย ผมไม่น่าเลย ผมไปโหลดโปรแกรมเถื่อนมาครับ มันโปรแกรมเถื่อนดอก ผมบ่ฮู้ไหมครับ แล้วผมไปกดลิงก์ไหม ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ตอนนี้มืดแปดด้านแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องรอตอนเช้า รอพี่หนึ่งตื่นครับ ตอนนี้ความหวังเดียวอยู่ที่พี่หนึ่งครับ คิดหยังบ่ออกครับ จับโทรศัพท์มาอัดอย่างเดียว สิไห้แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ โอ้ย ไป จั่งว่ากัน เดี๋ยวอัดให้เบิ่งอีกครับ สภาพน้ำบ่อาบ ตอนนี้ตี 4 แล้วครับ ยื่นเรื่องไปทาง Google Support แล้ว ตอนนี้นอนไม่ได้ หลับไม่ลงครับ แต่ก็มีไอ้คนที่หลับอยู่ เป็นหยังคือบ่ซีเรียสติ เพราะว่าผมโดนไป 4-5 ครั้งแล้วครับ คันถ้ามันบ่ได้อีหลีก็สิเซาเฮ็ดเท่านั้นล่ะครับ สิไปเป็นเฮ็ด OnlyFans แล้วบัดนี้ <laughs> เอ้า มาลุ้นกัน จักสิได้บ่ได้ล่ะ ซ่างแม่มัน นั่นล่ะ หัวซื่อๆ เบิ่งหน้าเบิ่งตาแหน่ สิตายแล้ว เศร้า บ่แม่นหยังดอก ผ่านจุดที่มันหนักกว่านี้มาแล้ว ซ่างมัน คันอิหยังสิเกิดก็ให้มันเกิดดอกครับ ไปหานอน หมู่เจ้า บ่แม่นข้อย ข้อยมันอัศวิน ครับ ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากได้ช่องไป ครับ จักสิว่าแนวใดแหละครับ ก็ขอบคุณทาง YouTube Support ครับผม แล้วก็ขอบคุณที่สำคัญคือพี่จุ้นครับ บ่าวภูไทยนะครับ ที่พาผมยื่นเรื่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่มิกมากๆ ครับ ที่ให้คำแนะนำทุกอย่างครับ แล้วก็พี่หนึ่งนะครับ แล้วก็น้องมอสครับ ทีมงานพวกผม ครับผม ขอบคุณทุกคนครับผม แต่ว่าได้แล้วล่ะครับ ที่แรกก็เสียดายอยู่ครับ ว่าสิบ่ได้คืนนะครับ เสียดายครับว่าคลิปสิไปบ่ ช่องสิไปไสบ่นะครับ ผมก็ตกใจอยู่นะครับ แต่ว่าได้คืนมาแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปคือเก่านั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่สบายใจครับ เพราะว่ามันมีแปวแล้วแหมพี่น้อง นั่นแหละครับ ไป จั่งใดก็ฝากติดตามกันคือเก่าเด้อครับเด้อ